ในคลิปวิดีโอที่แล้วเราได้พูดถึงเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับ patch ตั้งแต่ 1.1 ถึง 1.3 แต่นั่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ เพราะว่าอย่างที่พูดไปก็พบมาว่าบางอันเนี่ยมันก็เป็นแค่สมมติฐานเฉยๆ แต่ก็อย่างว่าแหละครับคือ spoil มันก็อาจจะมีผิดพลาด หรือว่าอาจจะมีการคาดการณ์กันผิดๆขึ้นมาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทาง miHoYo ได้ออกประกาศ Patch Note สำหรับตัวเวอร์ชันอัปเดตที่เป็นเวอร์ชัน 1.1 อย่างเป็นทางการออกมาแล้ว ซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่น่าจะเป็นข่าวลือแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมเลยจะมาสรุปให้ฟังกันว่าอัปเดตในรอบนี้เนี่ยจะเหมือนหรือว่าคล้ายกับ spoil ที่ออกมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า ก่อนจะไปรับชมวิดีโอเนี่ยผมก็ขอฝากช่องทางการติดตามเอาไว้ช่องทางหนึ่งแล้วกันสำหรับ Twitch TV นะครับ ถ้าใครอยากจะมาพูดคุยหรือว่ามาจอยกันเนี่ยก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปรับชมวิดีโอกันได้เลยครับ มาเริ่มมาที่ฟีเจอร์ใหม่ทั้ง 5 อย่างกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเป็นอัปเดตมาจากตัว live stream ของทาง miHoYo เองเลย ไม่น่าจะลือแล้วแหละอันเนี้ย วันนั้นเนี่ยผมก็ได้เข้าไปตามดูด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ เรียกว่าค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียว ก็มีทีมงานออกมาอัปเดตด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็อย่างที่ว่าแหละ มี spoil ออกมาเยอะขนาดนั้น ถ้าทีมงานเนี่ยไม่ออกตัว Official ออกมาสักทีเนี่ย คนก็ได้แต่คาดเดาแล้วก็คาดหวังกันไปแหละครับ ก็คงไม่รู้ของจริงสักที อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือระบบของ Reputation System หรือถ้าแบบไทยๆเนี่ยก็คงเป็นอารมณ์ประมาณว่าระบบชื่อเสียงที่ได้จากการที่เราต้องไปทำภารกิจอะไรสักอย่าง เพื่อปลดล็อกอะไรสักอย่าง แล้วก็ได้รับแต้มมาไปแลกของรางวัลอะไรประมาณนี้แหละครับ คิดว่านะ ซึ่งดูจาก preview คร่าวๆเนี่ยคือการที่เรานะครับต้องไปส่ง quest หรือว่าไปทำ quest ประเภทการสำรวจ ซึ่งเป็นการสำรวจรอบๆเมืองมอนสตัดนั่นแหละ หรือว่าทำภารกิจคอมมิชชั่นหรือว่าไอตัวภารกิจที่มันเป็น quest สีม่วงๆนั่นแหละครับ มันก็คืออันเดียวกัน เราก็จะได้รับแต้มมา ซึ่งรางวัลที่ได้จากการปลดล็อกเนี่ยดูคร่าวๆแล้วมันก็จะเป็นพวกทอง หรือว่าเป็นไอเทมต่างๆนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยเนี่ยก็คือมันไม่เสียค่าเรซินด้วยนะ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยแหละครับ อัปเดตนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเพิ่ม Diary Tasks หรือว่า quest ประจำวันให้เราเพิ่มขึ้นนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ได้ resource ที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ quest ในแต่ละวันเนี่ยระบบนี้ก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ quest ประจำวันที่เราต้องทำทุกวันนั่นแหละ ซึ่งไอ้ด้วยการที่เขาไม่เสียเรซินเนี่ย เท่ากับว่าเราได้ quest แบบฟรีๆเลยนะ แต่ขอแค่ขยันนิดนึงแค่นั้นเอง เพราะว่า quest มันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เอาเป็นว่ามี quest มาให้ผ่านเวลากันมากขึ้นนั่นแหละ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเอาจริงๆนะ ผมก็ทำไม่ทันอยู่แล้วแหละ เรียกได้ว่าดูดเวลากันสุดๆเลยแหละครับ ซึ่งไอ้การปลดล็อกค่า reputation ของเมืองเนี่ยก็จะทำให้เรานะครับได้รับของรางวัลตามเลเวลที่เราไปถึงด้วย ที่แอบส่องๆมาเนี่ยก็เห็นว่าจะเป็น glider อันใหม่อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เนี่ยก็ลองไปทำกันดูได้ถ้าอัปเดตมาแล้วนะ ส่วนต่อมาก็จะต่อมาจากข้อที่แล้วเลยนะครับ ในส่วนของ reputation หรือว่าค่าชื่อเสียงเนี่ยมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งอัปเดตขึ้นมาด้วย นั่นก็คืออุปกรณ์แล้วก็ไอเทมแบบใหม่ ในหมวดของการปลดล็อกหรือว่าการเลื่อนเลเวลค่าชื่อเสียงของเมืองมอนสตัดเนี่ยเมื่อมาถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับมันจะทำให้เราปลดล็อกไอเทมต่างๆได้ ซึ่งไอเทมนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับที่อัปเดตขึ้นมาใหม่ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยถ้าดูจาก preview แล้วเนี่ยมันก็คือตัวของอุปกรณ์ที่ทำให้เรานะครับช่วยค้นหา Anemoculus นั่นเอง ซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัว Anemoculus ที่เรายังไม่ได้เก็บนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องเดินหาเปิด map กันให้เมื่อยมืออีกต่อไปแล้วแหละครับสะดวกสบายสุดเลยแหละ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นอุปกรณ์วาร์ปแบบพกพาหรือว่า portable teleporter นั่นแหละ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อนะครับ ก็เอาไว้วาร์ปจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งซึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเราสามารถ mark เป้าหมายเป็นจุดใดก็ได้ในแผนที่ เพื่อที่ใช้ไอเทมนี้เนี่ยวาร์ปไปยังสถานที่ที่ต้องการได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากในคลิปวิดีโอ preview แล้วเนี่ยมันสามารถวาร์ปได้ทุกที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตาม ก็สามารถกดใช้ไอเทมได้ตลอด ซึ่งก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยแหละครับ อีกไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือจะเป็นตัว Portable Food Station หรือว่าที่ทำอาหารแบบพกพานั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถจับน้องไพรมอนนะครับมาต้มเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแหละ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้เห็นอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นการเรียกลมเหมือนกับ skill ของน้องเวนตี้นั่นแหละ เพื่อให้เรานะครับสามารถลอยตัวขึ้นไปบนอากาศได้ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าสะดวกดีเหมือนกันนะครับสำหรับนักปีนเขาทั้งหลาย ก็น่าจะถูกใจกันอยู่พอสมควร ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ New Story หรือว่าการอัปเดตเนื้อเรื่องใหม่ อันนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าการอัปเดตนี้เนี่ยเขาจะอัปเดตจักรวาลสเกลเรื่องราวใน Genshin Impact เนี่ยไปอีกขั้นหนึ่งอันนี้เนี่ยก็ confirm แล้วนะครับว่าน้องชายของเราเนี่ยจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในบอสของเกม อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง รวมถึงมีอีเวนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับเมืองเชเวตให้เข้ามามีส่วนร่วมกันด้วยนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของ quest ใหม่ ซึ่งในการเพิ่ม quest ในส่วนนี้เนี่ยก็เยอะอยู่พอสมควร ก็น่าจะเล่นกันไปยาวๆได้เลยแหละครับสำหรับอัปเดตในรอบนี้ ต่อมานะครับก็คืออีเวนท์ที่จะทำให้เรานะครับได้น้อง Fischl ฟรี อันนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับสายเกลือเหมือนผมถึงผมจะได้ไปแล้วก็เถอะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนตัว challenge แบบใหม่ในโหมดของ Co-op นะครับ หรือว่าเล่นกับเพื่อนนั่นเอง ซึ่งผมไม่แน่ใจนะ ว่าเราสามารถสร้างคนเดียวแล้วเล่นเองได้หรือเปล่า หรือว่าจำเป็นจะต้องมีเพื่อนปาร์ตี้มาร่วมอยู่ในการต่อสู้ด้วย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็คือน้องฟิชจำนวน 1 ตัวนั่นเอง ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่รอคอยกันอยู่ ก็สามารถไปตามเล่นกันได้ ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ดีมากๆเลยแหละ สุดท้ายนะครับก็คือ 4 ตัวละครใหม่ ในส่วนนี้เองเนี่ยผมก็เคยอัปเดตให้ฟังแล้วนะครับในคลิปวิดีโอ Spoil Patch 1.1 ถึง 1.3 ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดเลยนะครับ กับตัวแรกก็คือ 5 ดาวที่หลายๆคนอยากได้กันมากๆ รวมถึงผมด้วย เพราะว่ามันดูเท่มันดู cool สุดๆเลยแหละครับ กับตัวละครอย่าง Zhongli ตัวละครธาตุดิน 5 ดาว ซึ่งจะดูจาก preview แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นประเภท skill ของการร่ายเวทมนต์นะครับ ซึ่งจากในภาพเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปลูกไฟขนาดใหญ่ตกลงมา หรือว่าการ summon วัตถุบางอย่างลงมาช่วยตี หรือว่ามาช่วยดึงดูดความสนใจของศัตรูได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ แต่ก็ดูเข้ากับตัวละครดีเหมือนกัน เรียกได้ว่าตัวละครนี้เนี่ยเป็นที่จับตามองของใครหลายๆคนเลยแหละครับ แล้วพอ skill มันถูกเปิดออกมาเนี่ยก็เรียกว่าประทับใจไม่น้อยเลยแหละ ถัดมาก็คือตาทาเลียนะครับ ตัวละครธาตุน้ำแข็ง 5 ดาว ตัวนี้เนี่ยในความคิดเห็นของผมค่อนข้างออกแบบมาได้อย่างน่าสนใจเลยแหละ เพราะว่ามีอาวุธ ให้เราเลือกใช้นะครับถึง 2 แบบด้วยกัน นั่นก็คือธนูแล้วก็ดาบน้ำแข็ง แล้วก็เหมือนว่าตัว skill ultimate นะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ทั้งในเวอร์ชันของธนู แล้วก็เวอร์ชันของดาบน้ำแข็งอีกด้วย แล้วก็ขอบอกเลยว่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ยก็ต่างกันไปอีกนะครับ เหมือนสุ่มมาได้ 1 ตัวเนี่ยก็ใช้ตีได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลเลยแหละคุ้มสุดๆเลยแหละครับ ถัดมานะครับก็คือน้องซินหยาน ตัวละครธาตุไฟ4ดาว ใช้อาวุธเป็นดาบใหญ่ หรือว่า claymore นั่นแหละ ซึ่งรูปแบบการโจมตีของน้องเนี่ยเหมือนว่านะครับจะสามารถเรียกเกราะขึ้นมาเหมือนเป็น buff อะไรสักอย่างติดกับตัวได้ด้วยนะถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับจากที่ดูคร่าวๆแล้วเนี่ยนอกจากจะเป็นเกราะรอบๆตัวน้องแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถทำ damage ได้ด้วย เรียกว่าสายบู๊ระยะใกล้เนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ skill ultimate ยังสามารถสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้างได้อีกด้วยนะครับเหมือนว่าน้องเนี่ยกำลังเปิดคอนเสิร์ตแล้วก็มีไฟของเวทีเนี่ยขึ้นมาแผดเผาศัตรูอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับอะไรประมาณนี้แหละ สุดท้ายนะครับก็คือน้องเดียวน่าตัวละครธาตุน้ำแข็ง4ดาว ซึ่งเป็นตัวละครที่เล็กกระทัดรัดมากๆเลยแหละครับสำหรับใครสายโลลีเนี่ยพลาดไม่ได้เลยแหละดูจาก skill ของน้องนะครับก็จะสามารถ heal ได้ด้วยนะ แต่อันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนว่าจะมีวงเวทอะไรสักอย่างติดมาด้วยนะครับแต่ที่ชัวร์ๆเนี่ยก็คือสามารถแช่แข็งศัตรูได้ด้วยการยิงธนูน้ำแข็งออกไปข้างหน้า ซึ่งก็เป็นตัวละครที่โจมตีได้ไวอยู่พอสมควรเลยแหละครับถ้าดูจากวิดีโอก็ค่อนข้างดีเลยใครนะครับที่เคยพลาดตัวละครที่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอย่างน้องคลีไปแล้วเนี่ยก็สามารถมาเกลือกับน้องเขาได้ต่อนะครับซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเอาจริงๆนะสำหรับผมเนี่ย skill เนี่ยก็ช่างมันไปก่อนแล้วกันครับเอาเป็นว่าสุ่มกาชามาเอาน้องเก็บใส่ทีมแล้วจับไปเดินเล่นเนี่ยเดินไปเดินมาก็สบายใจแล้วละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับอัปเดตใหม่ใน patch 1.1 เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับผสมกับที่รอคอย หรือว่าที่เราตั้งหน้าตั้งตาเล่นกันมาหรือเปล่า ถ้าใครมีความคิดเห็นแบบไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็น่าจะหมดลงเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมวิดีโอใหม่ๆแล้วเดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ